นี่อยู่ที่หมายบ่อดินนะครับ มากับเสรีนะ เดี๋ยวตามหาปลาช่อนกันสักห้าตัวเสรีเขาจะเอาไปเผาครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะฮะ หมายก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ เป็นบ่อหน้าดินนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ วันนี้คันที่ใช้เป็นคัน เดอะอันจูมาร่านะครับ เป็นคัน สองท่อนนะครับ วันนี้ที่ใช้เป็นปลายอ่อนนะครับ เวทประมาณหกสิบสี่นะครับ ดีดเหยื่อสะใจครับ เซนส์ดีมาก ปลายางนะครับใบสปินนะครับ หมายใหญ่ๆก็ต้องใช้ตีกวาดครับ ถ้าใช้ น้ำหนักดีๆมันก็ผ่านหลายซอยครับ โอกาสได้ตัวก็สูงครับ พอเห็นปลาช่อนจิบเราก็ใช้ตีใส่เลยครับ เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห วัดไม่เข้าแม่งกัดตึกตามมาซ้ำอีก
โอ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย เรียบร้อย ส่งเสียงอย่างนี้ โลมาดิ ไซโลมาดิตัวนี้
โอ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
โอ้โห ดูไซส์ดูไซส์เอาจนได้นะครับ
โอ้โหใหญ่สุดเลยเว้ย
ดูไซส์ครับ ตัวนี้น่าจะโลกว่า สุด ตัวเมื่อกี้เลยจัด จิบที่เสรีบอกกันแหละ สุดยอดครับตัวนี้ ดูไซส์ครับปลายาง ถ่ายรูปก่อน หาตัวต่อไปครับ เปลี่ยนเหยื่อมาเป็น กระดี่ สาม ดี ครับ เผื่อเจอชะโดด้วยเห็นมีชะโดขึ้นอยู่ อื้อหือ เออนี่ดูฟองดิ อืม โหดจริงครับ แล้วซูกินี่มาตั้งแต่จะหนัก โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว
อยู่ตรงนี้นะวัดนะ
มันตามมาเป็นลูกเลยตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับ
เหี้ยแม่งนำกูแล้ว พี่ระวังนะดึงอ่ะเข้าหน้านะ พี่ไว้เห็นปลาไหม
อืม เรียบร้อย โดนครับโคตรโหด กัดโหดเหมือนโกรธใครมา อื้อหือน้ำบนทางดูมันกัดดิเฮลี่ โอ้มันกัดตึกเลยอ่ะมันกัดแล้วไอ้นั่นเลยอ่ะทิ่มหัวลงไปเลย กัดโคตรแรงอ่ะ กัดแรงมากจุย สถาน นี่ไงอยู่แล้วโดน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 จนได้ ใหญ่ใช่ไหม
ไหนอะป้า ไอ้ปลาเหรอโกหก
เฮ้ย เมื่อกี้วัดเจอปลานะ
โกหก
โหตึกเลยอ่ะ
จะดูเว้ย
เมื่อกี้วัดเจอปลานะเนี่ย โห มันนอนอยู่ตรงกอนี้เลยอ่ะ
หลุมมันนะนะ
อืม มันดูดแล้วมันมุดเลยอ่ะ อืม นู่นนู่นนู่นรีบได้แล้วเบลเลอร์เลยนู่น หลุมฝั่งนู้น
ผมรู้แล้วทำไมมันไม่ติด
มา
ใส่หาง
อืมนี่ตัวใหญ่ๆเลยตรงนู้น อืม โทษทีขอโทษที เฮ้ยโอ้ยมีไซส์มีไซส์โดนจนได้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โหเสรีโดนครับตัวนี้มีไซส์ครับ ไหนเสรีไปไหนแล้ว ดูไซส์หน่อย โหเสรีโดนครับดูไซส์ครับตัวนี้ โอ้โหไซส์โลเลยครับ สุดยอด
มันตัวใหญ่นะหันหลังเลยอ่ะ
ผมถ้าท่าไม่ดีนิ้วผมจะกดอย่างไว
กดที่ชั้นไม่ดี
เรียบร้อยครับ
แดกหน้า
ตัวเล็กตัวเล็กปล่อยไป ตัวเล็ก เล็กมากเลย โคตรโหดเลยครับตัวเล็กไม่จับนะปล่อยลงน้ำไป เฮ้ยใช่เปล่าวะ มาเช็คไซส์หน่อยเด้ ไหนดูลิฟต์หน่อยครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูไซส์หน่อยเด้ หลุมนะหลุมนั้นแม่งตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ยหัวโตอะโลกว่า โตเฉิดไหนยกหน่อย โอ้โหสุดยอด แน่มากผลงานปลารวมนะครับวันนี้นะครับบ่อหน้าดินนะครับ โอ้โหแน่นอนครับ ไซส์ตึงๆมือเลยนะฮะ รีบลองเอาตัวใหญ่ชั่งไว้กี่โล เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่ครับใหญ่สุดวันนี้ สองโลหนึ่งขีด ไซส์ครับ เทียบกับมือ มันมากครับวันนี้สุดๆครับ